สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Crypto Cat นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าแอป True Money Wallet นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นในส่วนของกิจกรรมพิชิตภารกิจนะครับของ Coin Hunter นั่นเองนะแจกเงินรางวัลมูลค่ารวมอยู่ที่ 15 ล้านบาททุกคนนะแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่เพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากการที่เราจะมีโอกาสรับโบนัสเพิ่มอีก 5,500 บาทก็จะมีโอกาสรับรายได้อีกเพิ่มเติมนะครับรวมมูลค่ารวมอยู่ที่ 10,000 บาทต่อวันเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิทธิ์นะที่ผมได้รับมาเนาะถ้าหากว่าใครเปิดเข้ามาและเจอแบบนี้นะครับคุณได้รับ2สิทธิ์ก็แสดงว่าคุณได้รับสิทธิ์ในการที่เราจะกดสปินหมุนลุ้นรับโชคนะหรือรับเงินฟรีๆนั่นเองนะครับภายในกล่องของขวัญนับจากซานต้านั่นเองนะก็กดคำว่าเล่นเกมไปนะครับอันนี้ก็นะครับมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่ที่ 1,859 บาทนะครับก็ได้ทำการชวนเพื่อนไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 631 คนด้วยกันนะครับผมนะก็โอเคเราจะทำการเล่นเกมกันเลยนะครับก็นะครับเกมนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะที่ผมบอกว่าเขาจะแจกวันละ 10,000 นะครับก็อันนี้เลยทุกคนนะเราต้องเล่นเกมก่อนนะมันถึงจะเปิดเข้ามาดูให้เรานะครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูกันว่านะผมมีอยู่ที่ 80 วันนี้ผมจะได้รับไปเท่าไหร่กันบ้างนะไปเลยนะครับตาที่1นะครับมาดูกันว่าได้รับไปกี่ coin นะครับหรือกี่ TMN coin นั่นเองนะครับครั้งนี้ได้รับมาอยู่ที่5 TMN coin นะครับแล้วก็เขาก็จะมีแบนเนอร์อยู่ข้างบนนะแบนเนอร์นี้คือต่อที่2นะแจกทุกวัน 10,000 TMN coin เพียงแคปและแชร์หน้ารางวัลที่ได้รับก็คือหน้านี้นะโพสต์ลงใน Facebook หรือ Telegram ไม่ใช่หรือ Twitter นะครับของคุณตั้งเป็นสาธารณะพร้อม #TrueMoney แจกหมื่นนะครับถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้เท่านั้นเองนะครับก็ถ้าใครที่กดแล้วก็เป็นหน้าแบบนี้นะครับให้เราแคปหน้าจอและไปโพสต์ในที่ Facebook หรือ Twitter แล้วก็ใส่ Hashtag ได้เลยนะครับโอเคเมื่อกี้ได้รับมาแล้วอยู่ที่ 5 บาทนะครับมาดูครั้งที่ 2 ต่อนะครับจะได้รับไปกี่บาททุกคนนะครั้งที่ 2 ทุกคนนะครั้งที่ 2 ทุกคนดูกันว่าจะได้รับไปเท่าไหร่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับมันจะหยุดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเปิดมาได้รับมาอยู่ที่ 2 บาททุกคนนะโอ้โหได้รับ 2 บาทเมื่อกี้รวมกับเมื่อกี้ 5 บาทก็กลายเป็น 7 บาทแล้วนะครับมาเปิดกล่องของขวัญกล่องที่ 3 กันต่อนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้รับไปกี่บาทกันนะครับจากของขวัญทั้งหมดมีอยู่ที่ 8 กล่องด้วยกันนะครับผมโอเคมาดูกันต่อนะครับครั้งที่ 3 นะครับครั้งที่ 3 เราจะได้รับไป 100 บาทหรือเปล่า 20 บาทหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับก็โอเคกำลังจะเปิดแล้วนะครับ โอ้เสียดายทุกคนนะว่าเปิดเจอกล่องเปล่าคราวนี้ยังไม่ได้รับรางวัลนะครับแสดงว่า ครั้งนี้เรากินเกลือทุกคนนะโอ้ผมได้รับสิทธิ์มาเพิ่ม1สิทธิ์ทุกคนนะก็ได้รับมาเพิ่มเป็น6แล้วเมื่อกี้จากเดิม8ก็กลายเป็น9สิทธิ์แล้วนะครับ ก็วิธีการเพิ่มสิทธิ์เดี๋ยวผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนับมาดูในส่วนของครั้งที่3กันต่อนะครับกดไปเลยนะครับลุ้นไปเลยนะว่าเราจะได้รับไป กี่บาทนะครับในสองครั้งนี้นะครับเปิดเลยเปิดเลยอันนี้ได้มาอยู่ที่2บาทนะครับก็5บาท2บาท2บาทเป็น9บาทแล้วนะครับมาเปิดต่อนะครับ มาเปิดต่อทุกคนนะถอนขั้นต่ำอยู่ที่20บาทนะเผื่อใครยังไม่ทราบนะในส่วนของกิจกรรมนี้และเผื่อใครยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้รีบมาเล่นเลยนะครับก่อนที่มันจะหมดเขตวันที่31เดือนธันวาคมนี้แล้วเท่านั้นเองนะครับ ยิ่งคุณเปิดกล่องได้เยอะคุณจะมีโอกาสรับเงินได้เยอะนะครับครั้งนี้ได้มาต่ออยู่ที่5บาทก็กลายเป็นอยู่ที่14บาทแล้วนะครับ เปิดต่อนะครับก็อีก6บาทก็จะได้ถอนอยู่ที่20บาทแล้วทุกคนนะ กดคำว่าเล่นเกมต่อนะครับเกมนี้ถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่20บาทนะครับถอนได้สูงสุดอยู่ที่980บาทนะครับ ก็โอเคมาลุ้นกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่4แล้วนะครับเปิดเข้าไปเลยเป็นกล่องที่5เนาะเรามีทั้งหมดอยู่ที่9กล่องด้วยกันเพราะว่าได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก1สิทธิ์เมื่อกี้นะครับ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่กี่บาทได้มาอยู่ที่2บาทก็กลายเป็น16บาทแล้วนะครับผมนะ เปิดกล่องต่อไปเลยนะครับเป็นกิจกรรมแจกเงินฟรีของทาง True Money Wallet นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางแอป True Money Wallet ที่จัดกิจกรรมนี้ให้แก่พวกเราได้รับเงินฟรีๆกันนะครับก็นะก็เผื่อใครที่ยังไม่มีเนาะรีบไปเปิดบัญชีแล้วก็รีบมารับเงินฟรีกันได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในกล่องที่6นะครับ จะได้รับไปกี่บาททุกคน กล่องที่6ได้มาอยู่ที่2บาทเนาะก็กลายเป็น18บาทแล้วนะครับ โอเคนะเราก็เปิดกล่องขวัญต่อนะครับ เปิดต่อเลยนะครับเล่นเกมกันต่อนะ สำหรับคนที่เคยเล่นกิจกรรมนี้ได้เหรียญมากสุดไปกี่เหรียญฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมได้มากสุดอยู่ที่20เหรียญด้วยกันนะครับได้2เหรียญ5เหรียญ10เหรียญแล้วก็20เหรียญนะครับไม่เคยได้100เหรียญเนาะใครเคยได้50เหรียญกับ100เหรียญบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับโอ้โหทุกคนครั้งนี้ได้มาอยู่ที่5บาทก็กลายเป็น23บาทแล้วนะครับสามารถถอนได้แล้วแหละน้องขั้นต่ำอยู่ที่20บาทแต่ว่า ผมน่าขอสะสมไว้ก่อนเนาะตอนนี้ผมสะสมไว้เยอะมากนะเป็น 1,882 บาทแล้วทุกคนนะที่ไม่ได้ถอนเนาะก่อนหน้านี้เคยถอนไปอยู่ที่ 520 บาทนะครับก็ถอนเงินได้จริงถอนเข้าทันที เข้าบัญชีของ True Money Wallet ของเราทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นสิทธิ์สุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายแล้วที่เราสามารถเปิดได้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่กี่บาทนะครับ ได้มาอยู่ที่ 5 บาททุกคน กลายเป็นว่าเราได้มาทั้งหมดอยู่ที่ 28 บาท จากการที่เปิดมาทั้งหมด 9 กล่องด้วยกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ของกิจกรรมแจกทุกวันนะครับวันนี้นะวันละ 10,000 บาทเลยทีเดียวเนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็มาลุยกันเลยนะครับ ผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ